พี่มาและน้อง เนี่ย เก็บสามเลยครับ <laughs> จับสอง <laughs> ไม่ต้องเล่น มาดิ ปั่นฟรีอะครับ ครับสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นฮายายืนเลนนะครับผม บัฟมากต้องจัดครับ ลูกหลักผมเองตัวเนี้ย ก็เป็นเทมกำลังแฝงนะผมขึ้นให้นะครับ จนเล่นกับตัวใหม่ครับก็รู้สึกว่าอะชื่อว่าหยังนะ E R I N อ่านบ่ออกเลยผม เรียนมาหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมตบตัวใหม่ก่อนนะ วัดเชิงกันก่อนนะ วัดเชิงกันก่อนนะ โอ้ ปรับใหม่ผิวขึ้นครับผม ฮายาจะกลับมาโกงอีกครั้ง ทุกคนเชื่อผม กลางโดน โอ้โห ทุบคิดสี่ไปหนึ่งสเต็ป หาตัวเลยเลย เดี๋ยวผมต้องไปแจมแหละ พี่มาและน้อง เนี่ย เก็บสามเลยครับ มาดิ วิวสามทำห่าวเลยเพื่อน อีบับมาใหม่ผิวจังวะฮายานี่ ต้องเก็บเม็ดฟ้าแหละ เรียบร้อย เหมือนจะมีประเด็นกันแล้ว เพราะเล่นผมติดหินอยู่หันอยู่ ช้างโลได้สวย เฮ้ย จะโดนจับ คดีร้ายครับ เกือบแล้วเมื่อกี้นี่ บ่รู้ว่าตัวใหม่มันเก่งเลทเกมหรือต้นเกมนะ ผมบ่ได้เฮ็ดการบ้านมันเลย แต่ดวงมันจะโดดเคลียร์อยู่แล้ว ดูทรงแล้ว ไปทับดีกว่า โยนจัดเลยวาลิน <laughs> จับสอง <laughs> ไม่ต้องเล่น มาดิ ปั่นฟรีอะครับ จับหมดแล้วนะ หากินเดี๋ยวนี้บ่ ชีวิตเนาะ รังแกคนบ่มีสกิลวะ แย่จังเลย แย่จังเลย อาญากลับมาแล้วแพทนี้ โคตรเก่งเลยครับผม เอามันดิพอเล่นลูกรัก นั่นแหล้ว นั่นแหล้ว นี่อะ ตบตัวใหม่เป็นไก่เลย บับมาใหม่โคตรผิวเลยครับผม อยากได้ก็มาเอาใกล้ๆ ชิงชังชิงชังสวย ลำโหดหมุนโกรธใครมาเลย ข้างนู่นเป็นดวงนะครับ กำลังแบกอยู่ตอนเนี้ย เงินแบบรวยจัดเลย ข้างล่างโคตรเดือดเลย ตัวใหม่อยู่คนเดียวนะ อยากโซโล่มันจัดเลยผม ตอดป้อมหน่อยละกัน กรงเล็บผมบ่มาสักทีเนี่ยมาแล้วดาบขี้ครับผม สิ่งที่หานะ เงินนำอยู่หกพัน น่าจะโซโล่บ่ยากนะ เนี่ยตายแหละ แนะนำให้ฝึกก่อนนะครับ ตัวใหม่นะค่อยมาลงแรงนะครับผม มันแบบดูเหมือนเหมือนนิ่มเกินนะครับ ของเยอะอยากเล่นจัง เฮ้ย มันทะลุมานี่ได้ไง ไม่ใช่เลย ฮายาโปเลย คล่องไป นี่ สักเวฟละกัน ดาบขี้ขาดสี่ร้อยครับ ฟาร์ม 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 แล้วก็ฟาร์ม ชิ้นสุดท้ายเป็นก่อเกิดนะครับ เฮ้ย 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 เอาดวงก่อนละกันตัวแบก ไปไหนไอ้หนู เนี่ยกลับมาสวนอีกมาดิ คิดดีครับ เก็บเอ็ดเลยครับ นาทีที่เก้าเองนะ เกิดจัดเลยครับเฮา มันเราต้องแทงนะ บ่แทงอีก โอ้โห งั้นอย่าบ่ค่อยอยากได้ดาวกันเลยตีผม ประมาณนี้นะครับ ฮายายืนเล่นนะ จนกับตัวใหม่ครับ เหมือนเขาก็ยังเล่นบ่ช้ำนะครับ แต่คนมาลงแหล่งแหละ ผมก็ว่าอยากจับอยู่นะตัวใหม่ เดี๋ยวขอเวลาไปซ้อมก่อน รีมาคอมสองครับ อืม เพิ่งสามดาวเองนะ เจอพลังเม็ดเขียวผมก็ไปนะ สิบเอ็ดตายศูนย์ครับ แอสซิสต์มาหกนะ ออกของกับประมาณนี้นะครับ บัฟมาใหม่บอกเลยโคตรเก่งครับฮายา ไปจับกันดูนะ เก่งขึ้นเยอะเลยแบบผิวกว่าเก่าครับ ข้ามหินได้เลยนะสกิลสอง ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมไปกดแรงต่อนะครับผม เจอกันครับ เจอกัน